วะ
ว้าย
เห็นคนตรงนั้นบ่เห็นคนตรงนั้นบ่
มีคนอยู่ตรงนั้นนะ
อืมซีบีแลนด์สเขาแลนด์สเขาโหลด
ว้าย
จำบอดี้ตังตังโตตีจะจะจะเฮ้ยเครื่องบินไปไหน
ในวงสีฟ้าๆนี้มันจะเป็นวงซอมบี้ใช่ปะมันมีวงซอมบี้ใช่ปะ
เออใช่ใครที่อยู่ในวงสีฟ้าจะติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้มึงเคยเล่น พับจี เปล่าไอ้บอส
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกินไก่กินไก่
ปัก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 แลนไปสายแลนไปสายสู
เอออยู่อีสานเหรอ
เอออยู่อีสานมาแม่มาแม่ มันยิงไก่ด้วยวะมึงลองปืนมายิงไก่ดิใครมีปืนอะมึงยิงดีดิกูไม่มีปืนไม่ใช่อะไรหรอกมึงยิงมันนี่มันไปไหนแล้ววะเฮ้ยมันหายไปแล้วเฮ้ย
อ้าว เฮ้ย
ผีไก่ โย อ่าโอ้ กรูจะจะ
ไหนคุณต้องเล่นแบบจริงจังสิ เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนความจริงจังอะ
คุณแสวงหาความจริงจังคุณก็ต้องโอ้ยโอ้ยวิ่งแลนแลนเล่นเร็วมึงวิ่งไปหามันทำไมอ่ะมันก็อยู่ตรงนี้มึงจะลุมสกรรมมันเหรอ
เฮ้ย
เอาเท้าเอาเท้าไล่ตีมันเอาเท้าไล่ตีมัน
เฮ้ยมึงยิงทำไมเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างในเฮ้ยหลบก่อนเฮ้ยขอหยิบปืนก่อนปับชิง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  reloading cover me reloading change อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะแตก อุ้ยอุ้ยระวังอุ้ยระวัง
โอ้ยโอ้ย
ว้าย
เราเป็นหยางเราเป็นหยางสูเฮ้ยเราวิ่งเราวิ่งเราแลนเราแลนแลนหนีแลนหนีโอ้ยมวนดิบาบาเจเนี่ยนานๆเล่นทีนึงเออไปแลนแลนแลนวาย
กำลังไปกำลังไปเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึง
โอ้ยอย่ายิงอย่า
มันยิงว้าย
ยิงโดนกระทะกู
เฮ็ดอย่าเฮ็ดเฮ้ย
ว้ายงู
ควาย ควาย
ว้า
เฮ้ยแต่ว่ากำลังจะกลับมา
เฮ้ยบอสกำลังกลับมา
กูจะเป็นซอมบี้ใช่ไหม
ใช่ใช่มึงจะกลายเป็นซอมบี้แบบที่มึงได้พูดเอาไว้
อะไรละ อย่าเยอะไอ้ท่าน
ไอ้ปอกลัวอย่าทำเสียงอย่าทำเสียง มัธยมซอมบี้
โอ้ย
ว้าย
อุ้ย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 เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวพี่ชุบให้อุ้ยยิงเพื่อนกูแตกเลยอ่ะไอ้เชี่ยวสังหยีกูขอสาบแช่งมึงไปไปไปปอช่วยกูเข็นไอ้ปอมึงผีมันสามารถขยับพวกรถที่มีล้ออย่างนี้ได้เว้ยมึงเคยเห็นป่ะ
ว้าย
ขอให้มึงกลับมาให้ได้วะ พระเจ้าจงคุ้มครองอย่าลืมว่าบูชาพระปอด้วยพระปอช่วยคุ้มครองมึง
เราได้กลับมาแล้ว
โอ้มึงได้กลับมา
ขอแค่มีชีวิต
แล้วไอ้ปอล่ะไอ้ปออยู่ไหน
โอ้ย ไอปอไม่ไอปอไม่ นี่กูอยู่ตรงนี้นะกูจะลงตรงนี้
เดี๋ยวไปรับที่สนามบินมึงลงไหนสุวรรณภูมิป่ะ
แน่นอน
แมนแล้วแลนแลน
แป๊บนึงขอเก็บเกาะก่อนแบบเกาะไม่มีเกาะไม่มี
งั้นกูขอกินกุ้ยช่ายก่อน
โอเคกุ้ยช่ายอร่อยไหม
อร่อยเดี๋ยวกูเอาไปไหว้ปอด้วย
หิวมากเลยในนรกไม่มีอะไรกินอ่ะ
ว้า
ว้าย
เห็นคนตรงนั้นบ่เห็นคนตรงนั้นบ่
มีคนอยู่ตรงนั้นนะ
อืมซีบีแลนด์สเขาแลนด์สเขาโหลด
ว้าย แล้วกูเข้าไปอยู่ในรถ
มันแรงไปแล้ว
โกหกกูดี
แล้วมึงก็เชื่อเสียงที่อยู่ในหัวมึงเหรอไอ้เหี้ย
อืมอย่าเชื่อทุกอย่างเพราะว่าพวกกูจ้องจะเอาให้มึงมาอยู่กับกูเนี่ย
อีผีร้าย
<laughs> ผีร้ายจะบอกไป
อีผีร้าย